หนึ่งในแรงงานไทยที่ถูกนายจ้างอิสราเอลทิ้ง รอดชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบใกล้ฉนวนกาซาทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอล กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย และเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้มีชีวิตรอด และได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย นั่นเป็นเพราะระลึกถึงพระคุณพ่อแม่ สวดมนต์ภาวนา และพุทธคุณหลวงพ่อที่ห้อยคอ3องค์ นายวิไลเทพเหมือนพรายอายุ 40 ปี เป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงานอิสราเอล และรอดชีวิตกลับมา เขาเดินทางกลับมาบ้านเกิด เลขที่ 21 หมู่ 4 บ้านหาดทรายมูล ตำบลพิบูล อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อช่วงค่ำวันที่ 24 ตุลาคม โดยมีนายกิติภูมิชัยวงศ์สนิท นายอำเภอห้วยเม็ก พร้อมหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ อีกทั้งพ่อ แม่ ภรรยา ลูก และญาติๆมารอโอบกอดด้วยความดีใจ นายวิไลดีใจใบหน้ามีรอยยิ้มตลอดเวลาหลังได้รับการต้อนรับกลับบ้านอย่างอบอุ่น พร้อมเล่าเหตุการณ์รอดชีวิตครั้งนี้ให้กับทุกคนฟังว่า ทันทีที่กลับถึงแผ่นดินประเทศไทย ชีวิตเหมือนได้ตายแล้วเกิดใหม่ เพราะช่วงที่เกิดเหตุการณ์สู้รบนั้น ที่พักของตนอยู่ห่างจากฉนวนกาซาเพียง 7 กิโลเมตร และจะได้ยินเสียงขีปนาวุธถูกยิงสกัดบนท้องฟ้าเหนือหัวทั้งวันทั้งคืนขณะเกิดเหตุนายจ้างได้หนีไปหลบภัยที่อื่น ปล่อยให้ตนกับเพื่อนแรงงานไทยชาวสกลนครอีก 4 คน เผชิญชะตากรรมตามลำพัง โดยซ่อนตัวอยู่ในหลุมหลบภัย จะออกไปไหนก็ไม่ได้ เพราะกลัวจะถูกกลุ่มฮามาสยิง และกลัวจะได้รับอันตรายจากสะเก็ดระเบิด พอมีโอกาสจึงได้โทรประสานสถานทูตไทยเพื่อขอความช่วยเหลือกลับบ้าน และส่งข่าวมาให้ทางบ้านทราบว่าตัวเองปลอดภัย ยังดีที่ในหลุมหลบภัยพอมีน้ำ มีอาหารเหลือให้กินประทังชีวิต ตลอดเวลา 15 วัน จนกระทั่งได้รับการช่วยเหลือจากทหารอิสราเอล โดยตนนั้นไปทำงานในสวนเกษตร รายได้เฉลี่ยเดือนละ 50,000 บาท เหลือสัญญากับนายจ้างอีก 1 ปี หากเหตุการณ์สงบ ตนเองก็อยากจะกลับไปทำงานอีก เนื่องจากรายได้ดี แต่ก็จะดูเหตุการณ์ไปก่อน และตัดสินใจพร้อมกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานกระทรวงแรงงาน ในอำเภอห้วยเม็ก นายกอบต.พิมูล และผู้นำชุมชน รัฐบาลและกงสุลไทย ที่มาเยี่ยมให้กำลังใจ และช่วยเหลือให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยในครั้งนี้ได้สำเร็จ
ดีใจค่ะ ดีใจแรง ที่กลับมาได้อย่างปลอดภัยล่ะจ้ะ ที่แรกก็คิดยากอยู่ย้านกลับมาบ่ได้ง่าย <laughs> ย้านมีแนวเป็น <laughs> ใจก็บ่อยากให้ไปแล้วจ้ะ <laughs> ขอขอบคุณหน่วยงานท่านอบต.เทิงนายอำเภอล่ะจ้ะขอขอบคุณหลายๆที่ ช่วยออกมาจนถึงบ้านอย่างปลอดภัยล่ะจ้ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณรัฐบาลพร้อมแล้วก็ขอบคุณกงสุลสถานทูตไทยนำค่ะ ขอบคุณค่ะ